ถือเป็นการสร้างมิติใหม่ให้กับวงการหมอลำได้ไม่น้อยเลยแหละค่ะสำหรับวงหมอลำชื่อดังนะคะอีสานนครศิลป์ของ2ผู้บริหารเฮียหน่อยสุชาติแล้วก็บอสโน้ตมานิตที่ล่าสุดได้จัดงานโชว์เคสสุดเก๋นะคะภายใต้ชื่อหมอลำอีสานนครศิลป์อินเดอะซิตี้ที่เป็นการยกวงหมอลำจากเวทีใหญ่นะคะสู่บาร์กลางกรุงที่ร้านลักหลงดาว5แยกลาดพร้าวพร้อมขนทัพพระเอกนางเอกนะคะมาร่วมแสดงกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียว
ก็คืออีสานนครศิลป์เนี่ยนะครับก่อนอื่นต้องย้อนก่อนว่าหมอลำคืออะไรก่อนนะครับเนาะหมอลำเนี่ยมันคือศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานที่สร้างความสุข ความม่วนให้กับกลุ่มคนนะครับแล้วก็สืบสานไปในตัว ทีเนี้ย เราก็มองว่าหมอลำเนี่ยทำอะไรกับกลุ่มคนได้บ้าง มีทั้งหมด2กลุ่มหลักๆนะครับคือกลุ่มที่รักในอาชีพ รักที่อยากจะเอาความสุขของตัวเองนะครับมาสร้างเป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงชีพแล้วก็เลี้ยงครอบครัวแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากคือแฟนคลับแล้วก็คนที่ชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมซึ่งกลุ่มนี้สำคัญมากที่ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพได้จริงๆอันนี้คือสำคัญสุดนะครับแล้วก็สิ่งที่อีสานนครศิลป์ทำก็คือเราอยากให้หมอลำเนี่ยครับยังคงอยู่กับทุกเจนต่อไปคือเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เจนใหม่ๆนะครับเข้าถึงได้ง่าย อย่างเช่นตอนนี้ครับสิ่งที่เราทำคือเรารู้แล้วว่าขอบจำกัดของเสียงหรือหมอลำเนี่ยมันต้องเข้าไปอยู่ให้มันถูกที่ถูกทางอย่างเช่นตอนนี้ครับเราอยากจะนำทางมาว่าเป็นผับอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นที่ ถูกของบริบทของ การบันเทิงที่เสียงดัง เราก็เลยอยากให้เนี่ยเป็นมิติใหม่ นำเข้ามาว่าหมอลำเป็นรูปแบบนี้นำเสนอแบบนี้แฟนๆ ชอบไหม ถ้าชอบหรือไม่ชอบเราก็จะเอากลับมาปรับปรุงและพัฒนาต่อไปเพื่ออย่างโจทย์แรกเลยครับก็คืออยากให้มันอยู่กับ คนไทยหรือคนอีสาน ต่อไปครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยู่และคลุกคลีกับหมอลำมานะครับสัมผัสได้เลยว่า กลางแจ้งหรือความใหญ่ของเวทีอันนี้มันเป็นภาพจำซึ่งทุกคนน่ะชอบแบบนี้ เรารู้แล้วเราก็พยายามที่ ค่อยๆสอดแทรกเข้าไปให้ทุกคนเหมือนแบบค่อยๆรับได้ครับถามว่าตอนนี้ทำเลยอ่ะทุกคนโอเคเลยไหมยังครับแต่ว่าเชื่อว่าอนาคตมันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับ ทุกอย่างมันจะเข้าสู่ไปในเหมือนกับเราพัฒนาต่อไปครับ มันก็จะต้องไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับอรรถรสเนี่ย ผมว่ามันถ้าส่วนตัวผมนะฮะ มันคมชัด มันสามารถทำโชว์ได้แบบ อลังการได้เยอะขึ้น เพราะว่ามันอยู่กับที่ แล้วก็เราสามารถ control ทั้งแสงสีแล้วก็กราฟิกได้ดี นะครับ
ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้อง บอกว่าย่านลาดพร้าวของเรานะครับเป็นย่านที่บันเทิงของวัยรุ่นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ยุคสัก10
ครับ
กว่าปีที่แล้ว
อืม
เนาะค่อนข้างดังมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีจริงๆที่ทางเฮียหน่อยนะครับนะผู้นำวงของกับบอสโน้ตอีสานนครศิลป์เนี่ยเล็งเห็นว่าย่านลาดพร้าวของเราเนี่ยเหมาะที่จะ
ครับ กับบอสโน้ต ครับ
ขยายวัฒนธรรมเกี่ยวกับหมอลำไทยอีสานนะครับผมเราก็เลย
ครับ
สร้างโปรเจกต์นี้กันขึ้นมานะครับนะแล้วก็เรามาลองดูตลาดซิว่าเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่เป็นยังไงเพราะอีกอย่างหนึ่งตอนนี้หมอลำน่ะส่วนตัวที่เป็นตัวแทนของย่านลาดพร้าวนะครับนะคิดว่าหมอลำมันไม่เหมือนสมัยก่อนละหมอลำเดี๋ยวนี้มัน
ครับ ครับ อืม
modern มากขึ้นมันเข้าถึงคนได้หลาย
ถูก
gen มากขึ้นนะครับทั้ง
ครับ
gen รุ่นใหญ่ gen รุ่นเด็กเนาะก็หวัง
ครับแล้วก็ทุกภาค
หรือว่าทุกภาคเนาะก็หวังว่าอนาคตนะครับต่อไปเนี่ยก็คงจะมีอีเวนต์แบบเนี้ยนะครับผมนะหรือว่ามีงานแบบเนี้ยเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้คนกรุงเทพได้ลองเสพศิลปะไทยของเราดูบ้างว่าจริงๆแล้วศิลปะไทยของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะครับนะเมื่อวานเนี่ยมีลูกค้าฝรั่งมาเขาชมเลยเขาบอกว่าเขาเกิดมาเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับผมเนาะก็ยังไงก็ขอขอบคุณเฮียหน่อยกับ
ใช่ครับ อ่า ฝาก บอสโน้ตครับทีมงานทุกคน
บอสโน้ตแล้วก็ทีมงานอีสานนครศิลป์นะครับผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของร้านหลงรักดาวร้านเนาะก็ขอบคุณจริงๆครับที่มา
ครับ ครับ ครับ
จัดงานแบบนี้นะครับผมเนาะ
ให้มันเกิดขึ้น
ครับขอบพระคุณจริงๆ
ครับผม
เรียกว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ของ
ครับ
การ เอาวงการหมอลำมาอยู่ในร้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เพราะปกติร้านของเราเนี่ยเป็นร้านนั่งชิลมีวงดนตรีสดนะครับผมก็
ครับ
ไม่เคยเหมือนกันที่คิดว่าจะมีหมอลำมาอยู่ใจกลางลาดพร้าวต้องบอกแบบนี้เนาะอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับแล้วก็ดูจาก
ครับ
feedback หลายๆอย่างถือว่าค่อนข้างดีนะ ครับนะเด็กที่ไม่เคยรู้จักหมอลำมาก่อนเลยก็ได้มาเห็นว่าเฮ้ยหมอลำมันคืออะไรนะครับเพราะว่าคนสมัยก่อนก็คิดว่าหมอลำก็คืออีสานไปดูต้องไปดูตามสังกะสีต้องไปดูตามงานวัดนะครับแต่เฮียหน่อยคิดเอาหมอลำเข้ามาอยู่ในเมืองนะถือว่าเป็นนิมิตหมายดีจริงๆนะครับขอบพระคุณจริงๆครับ
อืม ครับ อืม
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าได้ใกล้ชิดมากขึ้นเพราะว่าตอนแรกที่เฮียบอกจะมาลงร้านก็ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ว่าจะเป็นแบบไหนเพราะว่าเราเคยอยู่บนพื้นที่กว้างๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กลางแจ้ง
แต่พอ ใช่แต่พอได้มาลงร้านก็รู้สึกว่า เราได้ใกล้ชิดแฟนๆมากขึ้นค่ะแล้วก็ได้แบบ
ใช่
เหมือนเราเป็น แฟนๆเขาก็มาดูเราอะค่ะเราอยากให้ความเป็นกันเองที่สุดกับแฟนๆแล้วก็อยากโชว์ให้เต็มที่ที่สุดอาจจะมีเปลี่ยนโชว์หรือแบบแฟนๆขอมาแล้วก็แบบ
ถูก มันก็ทันที
ใช่แล้วก็แบบจัดให้ก็อยากให้เป็นกันเองอยากให้แบบแฟนคลับรักแบบพวกเราจริงๆอะ
ค่ะ
ก็กิจกรรมนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ จนถึงวันที่ 19 นี้ครับ เป็นเหมือนกับโมเดลทดลองครับ ว่าทำแล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไง แล้วเราจะวงของเรานะครับจะเอาไปพัฒนาต่อนะครับ จริงๆแล้วอีสานนครศิลป์เนี่ยนะครับ สร้างวงหมอลำขึ้นมา เพราะต้องการส่งอย่างเงี้ยครับ คุณแม่ที่เป็นหมอลำตั้งแต่ ครับ ใช่ครับ อย่างแม่เป้าอย่างเงี้ยนะครับ เจมส์ยอดไผ่อย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนอันนี้คือเขามี DNA ความเป็นหมอลำอยู่ในตัวอยู่แล้ว ชัดเจนมาก ซึ่งผมเห็นตรงเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เอาเขามารวมกันไว้ แล้วเพื่อที่จะส่งต่อให้รุ่นใหม่อย่างเงี้ยอย่างน้องตาอีหรือน้องอายหรือน้องนนจุ้ยพวกเนี้ยครับมันก็จะผมมองว่ามันน่าจะหายไป หรือว่ามันจะกลายเป็นแค่เขาโครงที่คงไว้ แล้วก็พูดถึงกันเท่านั้น ผมอยากจะให้มันยังคงอยู่ แล้วก็สืบต่อไปกับเจนต่อๆไปอย่างเงี้ยครับ
แฟนๆหมอลำอีสานนครศิลป์นะคะสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารการทำกิจกรรมต่างๆของทางวงนะคะได้ที่แฟนเพจของอีสานนครศิลป์ได้เลยนะคะ